อ่ะ
ที่ชลบุรีนะครับก็ บ่ายวันนี้นะครับมีเหตุการณ์ คนเข้าไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นนี่นะฮะสาขายางงามฮะ แล้วปรากฏว่าพอเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยนะฮะไปขโมยของ ขโมยของเนี่ยขโมยแผ่นหนังภาพยนตร์ต่างประเทศนะครับสองเรื่องนะฮะ เรื่องหนึ่งชื่อเรื่องเร็กคนหน้ากากทมิฬและอีกเรื่องชื่อหนีไม่แอปแสบได้อีก นี่ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไปทำหลักฐาน
คนนี้เนี่ยนะครับ อายุแค่สิบหกปีเท่านั้นเองยังเป็นเยาวชนอยู่นะครับ
มันคือยังไงน้องเขาเข้ามายังไงพฤติกรรมเขาน่ะ
แล้วปรากฏว่า ถูกผู้จัดการร้าน จับได้นะฮะ เพราะว่ามีพลเมืองดีเนี่ยเขาเห็นพฤติกรรมก็เลยแจ้งให้ทางร้านเนี่ยจับกลุ่มไว้ได้ เด็กคนนี้ ให้การรับสารภาพบอกว่าตัวเองนั้นชื่นชอบหนังฝรั่งแล้วก็หนังสองเรื่องที่ขโมยมาเนี่ยคือบอกตรงๆก็คือแบบยังไม่ได้ดูอ่ะอยากดูก็เลยวางแผนนะ
อืม
วางแผนเข้ามาที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ทำทีเป็นลูกค้าเข้ามาสังเกตการณ์พอสบโอกาสปุ๊บ ขโมยหนังซีดีเลย แล้วซุกที่ขอบกางเกงเนี่ยฮะ ไม่มีเงินซื้อหนังดู สุดท้ายเนี่ยหมดอนาคตเลยนะ
ก็เกือบจะได้อยู่แล้วนะ
เกือบจะได้อยู่แล้ว
ถ้าไม่มีคนข้างนอกเห็นใช่ไหม
เพราะว่าเขาเขาอยู่ในมุมอับ พยายามจะหลบไอ้กล้องวงจรปิดด้วย
แต่ว่าคนข้างนอกพอดีมากดอะไรนะกด
มากดเงินพอดี
มากดเงินก็มองผ่านมาเห็น
ที่ตู้ เอ ทีเอ็ม ใช่
เห็นไอ้หนุ่มคนนี้กำลังสอดหนังสองเรื่องนี้เข้าไปในขอบกางเกง
อืม
โอ้แสดงว่าชอบดูหนังจริง ไม่ คือไม่ได้ขโมยทรัพย์สินมีค่าอะไรในเซเว่นเลยพูดง่ายๆว่าในเซเว่นมันมีอะไรหลายอย่างที่มันมีค่ามากกว่าหนังสองแผ่น
แต่จะเอาดูเอาหนังอ่ะจะดูหนัง
อืม ใช่เพราะว่าแกชอบ ชอบดูหนังเดรกคนหน้ากากทมิฬ นะฮะ แล้วก็อะไรหนีไม่แอปแสบอะไรเนี่ย
อืม
ก็ ยากจน มันช่วยไม่ได้ที่เป็นคอหนัง
คอหนัง
ขอหนัง
ก็ไม่อยากพลาดโปรแกรมสำคัญ
เธอ
โอ้
มันไม่จำเป็นต้องไปขโมยไง
อืม